ตาลี่ลงมาเร็ว เร็วลงมา จะไปไหนคะ ตาเล่ ลงมาลูก มาเร็วหามิวมิวเร็ว หามิวมิวมา ตา หามิวมิวไหม ตาเล่ <laughs> หามิวมิวไหม เอา ลงมาได้ยัง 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 นั่งประจำที่แล้ว ไปแม่มี่ไปหามิวมิวแล้วนะ นี่ไปหามิวมิวแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไป มิวมิวอยู่ไหนมิวมิวอยู่ไหน มิวมิวอยู่ไหน เอ๊ะ